สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวศุภนิด นพฤทธิ์เลขที่46 ค่ะ
หนูชื่อนางสาวชุติมณฑน์ มีเดชเลขที่11ค่ะ
หนูชื่อธมลวรรณ บุญดาเลขที่57ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวนริศรา หอมธูปเลขที่2ค่ะ
หนูชื่อศุภลักษณ์ บุญสินเลขที่6ค่ะ
วศินี อินทร์ฤทธิ์เลขที่53ค่ะ
ลีลดา หาวิชาเลขที่51ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่อง TFRS 15 รายได้จากการทำสัญญาที่ทำกับลูกค้าค่ะ โดยบริษัทที่เราจำลองมานะคะ ชื่อไรโชจำกัด เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับภาพยนตร์ และออกโปรโมชั่นต่างๆ ค่ะ เพื่อนำมาวิเคราะห์ตาม step 5 step model และ TFRS 15 ค่ะ
ค่ะสำหรับข้อมูลบริษัทนะคะ บริษัทก่อตั้งตั้งแต่ปี 2567 ค่ะ ทุนจดทะเบียนนะคะ 5 ล้านบาท ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงภาพยนตร์ อาหารเครื่องดื่ม และจัดโปรโมชั่นที่น่าสนใจค่ะ
แนวคิด Five Step Model TSI 15 ใช้กระบวนการ 5 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. ระบุสัญญา 2. ระบุภาระผูกพัน หรือ PO 3. กำหนดราคา 4. จัดสรรราคา 5. บันทึกรับรู้รายได้ ซึ่งเราจะใช้วิเคราะห์โปรโมชั่นแต่ละตัวดังนี้ค่ะ
โปรโมชั่นที่1นะคะ Movie Pass นาน 12 เดือน บัตรราคา 3,000 บาท ดูหนังได้ไม่จำกัดรอบค่ะ PO 1 สิทธิ์รับชมภาพยนตร์ PO 2 บริการต่อเนื่องนาน 12 เดือน บริษัทต้องทยอยรับรู้รายได้เป็นรายเดือนค่ะ
โปรโมชั่นที่2นะคะ ป๊อปคอร์นบวกน้ำอัดลม refill 439 บาท ได้อาหารและสิทธิ์ refill PO 1 ส่งมอบป๊อปคอร์นและน้ำอัดลมรับรู้ทันที PO 2 ให้สิทธิ์ refill 1 วันรับรู้เมื่อให้บริการค่ะ
3นะคะ บัตรส่วนลด 100 บาท เมื่อซื้อครบ 599 บาท ได้รับคูปอง 1 ใบค่ะ PO 1 นะคะ ออกบัตรส่วนลดให้ลูกค้า PO 2 มอบสิทธิ์ใช้ส่วนลดในครั้งถัดไปค่ะ รายได้บางส่วนจะรับรู้ทันที บางส่วนจะรอเมื่อใช้คูปองค่ะ
โปรโมชั่นที่ 4 นะคะกรุ๊ปเพื่อนซี้ซื้อ 3 ฟรี 1 ค่ะ ลูกค้าจ่ายในราคา 750 บาท ได้ 4 ที่นั่ง PO 1 ขายบัตรชมภาพยนตร์ 3 ใบค่ะ PO 2 ค่ะ มอบสิทธิ์ที่นั่งฟรี 1 ใบ รายได้ต้องจัดสรรได้ทั้ง 4 ที่นั่งค่ะ 5. โปรโมชั่นตั๋วล่วงหน้าค่ะ ลูกค้าซื้อตั๋วล่วงหน้านะคะ 200 บาท จะคืนเงินได้ 40% หากยกเลิกค่ะ PO 1 นะคะ มอบตั๋วล่วงหน้าให้ลูกค้าค่ะ PO 2 ให้สิทธิ์คืนเงินบางส่วนหากยกเลิกตามเงื่อนไข รายได้รับรู้เมื่อชมจริงหรือปรับเมื่อมีการคืนเงินค่ะ
ค่ะสรุปนะคะจากการจำลองครั้งนี้จะเห็นได้ว่าการใช้โปรโมชั่นหลากหลายแบบ จะก่อให้เกิดหนี้สินสัญญา ก่อนที่จะรับรู้รายได้จริง การใช้ TFRS 15 นั้นจะทำให้บริษัทรับรู้รายได้ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็โปร่งใส และยังสะท้อนภาพธุรกิจได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ